เอา สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เฮาสิมาตามหาไอ้กุ้งเนาะมื้อนี้เนาะ มาตามหาไอ้กุ้งอยู่ร้านฟ้าใสว่าซั่น บอกให้ตัดผ้าแล้วมันหนีจากเฮา ตัดผ้ามันหนีจากเฮา นี่ เอาเอา มาตามหาไอ้กุ้งได้ เห็นไอ้กุ้งอยู่บ่ เฮ้ยลูกพี่ เห็นไอ้กุ้งอยู่บ่ ปาดที่โทปาดที่โท เย้ยเห็นไอ้กุ้งอยู่บ่
คุณราคา
ข่อยมันตัดผ้าให้มันลักหนีไปทางไหนอยู่
เอาหลักนี้มาแถวนี้ล่ะ
บ่ ปาดโถโถมาหาเอี้ยเด้นี่มาหาเฮียนเอี้ย มาเฮียนเอี้ยเฮียนซ่าน นี่ มาน้ำมานำหาอีกุ้งกันน่ะมันอยู่มุมใดของมันมู ไปนำหาก่อน นำหาก่อนเลย อันนี้มาถ่ายถ้ำ เรามาถ่ายมานำหาอีกุ้งอยู่เฮือนเอื้อย เฮือนเอื้อยนะครับ มานำหาอีกุ้งกันดู
เอากันได้บ่เป็นหยังหลายก็บ่เป็นหยังได้
เอา คือดิ คือ คือได้ยินแต่เสียงอีกุ้งว่ะ สิมันมานี่ล่ะ เบิ่งดู คือได้ยินเสียงของมันยี่ติ่ง มันอยู่ทางไหนล่ะอีกุ้ง
ที่หนึ่งกับของบัตรกันตัว
คือได้ยินแต่เสียง
บัตรสวัสดิการแบบวันที่หนึ่ง
ปาดมันมาหลีอยู่นี่เนาะ
สวัสดิการ
เอา
มันมาหลีอยู่นี่คักๆเนาะ
บ่ได้รี
อีห่าเอ้ยแม่ละให้ใส่ตัดผ้า
บัตรสวัสดิการกับวันที่หนึ่งตัว
แม่ใส่ตัดผ้าหนีจากแม่แม่
บ่ได้หนีมาขายของ
มาขายของ
มาขายของ
มันก็บ่บอกแม่ซั่นน่ะปล่อยแม่นำหาว่าซั่น
ขาย ขายของซอยผัว
ฮะ
ขายของซอยผัว
มีผัว
เออ
แม่คือบ่ฮู้บัดนี้
โอ้ขอคืดว่านี่ล่ะ
เราค่าดองคือสิได้บ่บัดนี้
เขาสิได้แต่งเฮือนสิแต่ง
สิแต่งเขา
เออ อีแม่มาหยังนี่อีแม่นี่
อีแม่
มาแต่งเขา
มันเล่นน้ำแม่โดมนี่ล่ะ
บ่ ว่าสิมา ไปงานแต่งอีกุ้งตินี่
งานแต่งอีกุ้งจะไปทอด
งานแต่งอีกุ้งเด้นี่
จะไปทอดไก่ งานแต่งอีกุ้ง
ปาดมาลักขายของมันว่า
มามามาร้านฟ้าใสนะคะฟ้าใสการค้า
โพดโพดโพดร้านฟ้าใส นั่นพ่ออีพ่อพร้อม
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอีพ่อ
มาน้ำหามันคือกันบ่เห็นมันไหลมือเออ
มานำหามันบ่ ปล่อยตัดผ้าลักหนีแหม
บ่ได้หลักหนี
โอ้ มาก็บ่บอก มาขายของช่วยผัวเพิ่นว่า
เออ
มีผัวก็บ่บอกแม่แม่น
ผัวไปไถนา
<laughs> ผัวไปไถนาเพิ่นว่า เอาครับ เฮือนเอื้อยเฮาอยู่บ้านแพง อยู่บ้านแพง ไอ้ผู้หลานเพิ่นนี่ไงฟ้าใส ฟ้าใสการค้าเพิ่นว่า มีแต่ร้านหม้องเพิ่นมาอยู่ เพิ่นมาอยู่หม้องนี้ล่ะพี่น้อง เขานำหาเห็นแล้วมื้อนี้ นี่ก็ศาลาน้อยเพิ่นหม้องเพิ่นกินเหล้านี่ ศาลาน้อยหม้องเพิ่นกินเหล้า นะครับ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเห็นเพิ่นแล้วเห็นเพิ่นแล้วบัดนี้ ไว้คลิปหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะส่ำนี้ล่ะ ครับ ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากช่องไอ้ของโดมน้อยนะครับเด้อครับเด้อโดมน้อยผ้าไทย โดมน้อยผ้าไทยนะครับฝากติดตามฝากกดติดตามให้โดมน้อยนำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องบ้านแพงเราบรรยากาศรอบบ้านแพง อันนี้รถอีพ่อเราดอกนี่งามแรงงามหลายนี่รถอีพ่อครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ